สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว MUAM ทุกคน วันนี้มาพบกับเม็ดข้าวคนเดิมเพิ่มเติมคือสวยกว่าเดิมค่ะ ในรายการ MUAM ค่ะ วันนี้เม็ดข้าวอยากรู้ว่าถ้าเพื่อนๆขอพรได้คนละหนึ่งข้อ เพื่อนๆอยากขออะไรกันคะ อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ตามไปดูกันเลย สะดุดความสวยของตัวเองค่ะทุกค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กับเพื่อน
นุ่นค่ะ
ถ้าเพื่อนนุ่นอยากจะขอพรได้หนึ่งข้อ เพื่อนนุ่นอยากจะขออะไรคะ
ก็ขอให้สวยเหมือนลิซ่าแบล็คพิงค์สวยเหมือนลิซ่าแบล็คพิงค์
สวยเหมือนลิซ่าแบล็คพิงค์
ค่ะ
ปังมากค่ะเพื่อนนุ่น เชิญรับกระจก หวีกรรไกรตัดหน้าม้าด่วนเลยค่ะ ค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับสาวฮอตประจำมหาวิทยาลัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟย่าอยู่ปี 2ค่ะ
ถ้าน้องเฟย์อยากจะขอพรได้หนึ่งข้อ น้องเฟย์อยากจะขออะไรคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เฟย่าคิดว่าไม่มีอะไรที่เฟย่าต้องขอแล้วค่ะ เพราะว่าเฟย่ามีทุกอย่างค่ะ ทั้งรถบ้านราคา 40 ล้าน มีสัตว์เลี้ยง มีโทรศัพท์ iPhone 20 เฟย่าเนี่ยค่ะ ไม่มีลูกกระเดือกที่ใหญ่เท่ากับกำปั้น เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่จะมาเป็นได้เหมือนเฟย่าอย่างทุกวันนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย
อุ๊ย เราเจอเป้าหมายแล้วค่ะ หล่อด้วย น้องคะน้อง น้องพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะน้อง น้องคะ เป็นการถ่ายวอล์กที่เม็ดข้าวเหนื่อยมากเลยค่ะ
ผมชื่อจังครับ
ถ้าน้องจังขอพรได้หนึ่งข้อน้องจังอยากจะขออะไรคะ
ยากอะพี่ ผมจะขอไอเดีย
ถ้าคิดไม่ออกงั้นขอพี่เป็นแฟนก่อนได้นะคะ
โห ถ้างั้นขอดีกว่าผมขอให้ผมเป็นนายกต่ออีก10 ปีเป็นนายกต่ออีก10 ปี
เราจะทำตามสัญญา
ขอบคุณพี่
อุ๊ยเราเจอเหยื่อต่อไปแล้วค่ะ ตามไปกันเลย สวัสดีค่ะน้องน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเต้าหู้ครับ
ถ้าน้องเต้าหู้อยากจะขอพรได้หนึ่งข้อน้องเต้าหู้อยากจะขออะไรคะ
ขอพรนะครับ คงจะเป็นขอมีพ่อแม่ใหม่มั้งครับ
น้องไม่ได้อำพี่เล่นใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ครับ
เดี๋ยวปิดกล้องก่อน น้องเต้าหู้มีอะไรจะปรึกษาพี่ไหมคะ เผื่อพี่จะช่วยอะไรเราได้นะเล่าให้พี่ฟังได้ พี่พร้อมรับฟังเราทุกอย่างเลย เพราะว่าพี่สวยและฉลาดมากเวอร์
บอกว่าไม่ก็ไม่ไงพี่ ไม่ยุ่งกับผมทำไม พี่จะถ่ายคลิปกิ๊กก๊อกกระโหลกกระดาอะไรของพี่ก็เรื่องของพี่ไปสิครับ อย่ามายุ่งกับผมเลย
เอา เอา น้องเขาเป็นอะไรวะ พี่ต้องรู้ให้ได้ว่าเธอเป็นอะไรเต้าหู้
ชีวิตกูเกิดมาแม่งแย่มาก ที่มีเมียอย่างมึงอย่างดาวพระศุกร์
ทำไมคะคุณภูมิพัฒน์กูมันแย่ตรงไหน
กันบ้านก็ไม่ได้เรื่องแล้วลูกก็ไม่ได้เรื่องโอ้
แล้วคิดว่ากูอยากมีลูกกับมึงเหรอฮะผัวก็ชั่วลูกก็โง่กูน่าจะเอาขี้เถ้ายัดปาก
คิดว่ากูอยากมีพ่อแม่เฮงซวยเหมือนพวกมึงเหรอ
ไอ้เต้าหู้ ไอ้เด็กเวร รองเท้าหู สวัสดีน้องเต้าหู้ บังเอิญจังเลยเนาะ พี่ก็ชอบมานั่งที่นี่เหมือนกันเลย
บังเอิญหรือจงใจอ่ะ ผมเห็นอยู่นะพี่เดินตามผมมา
เราเห็นพี่ด้วยเหรอ
<laughs> ทำไมจะไม่เห็นล่ะ คนบ้าอะไรถอดรองเท้าไว้หน้าบ้านคนอื่นเวลา แอบมาฟังชาวบ้านคุยกัน
สรุปที่เราอยากขอพรให้มีพ่อกับแม่ใหม่ เพราะว่าเราทะเลาะกับที่บ้านมาใช่ไหม
พี่ไม่ต้องมาอยากรู้เรื่องของผมหรอก
เฮ้ยไม่เป็นไร มีอะไรเล่าให้พี่ฟังได้นะ พี่เต็มใจ
พอเถอะพี่ เลิกยุ่งกับผมเถอะ คิดว่าตัวเองดีมากหรือมาให้คำปรึกษาชาวบ้านไปทั่ว
อ้าวน้อง พี่ว่าพี่ก็พูดดีๆกับน้องแล้วนะ พี่เข้าใจพ่อกับแม่น้องละ คนอื่นเป็นห่วงแต่น้องกลับไม่สนใจ ไม่กล้าที่จะพูดตรงๆกับใคร ดีแต่ใช้อารมณ์กลบเกลื่อนความอ่อนแอของตัวเอง น้องมันก็แค่กระจอกไอ้ขี้แพ้
ไอ้ลูกโง่ไอ้กระจอกไอ้ขี้แพ้
เป็นไรอะ น้องน้องเป็นไรน้อง น้องน้องเป็นไรน้อง น้อง
ไอ้กระจอกไอ้ขี้แพ้
ไม่
ไอ้กระจอกไอ้ขี้แพ้
น้องน้องเป็นอะไรไหมน้อง น้อง
ไอ้ลูกโง่ไอ้กระจอกไอ้ขี้แพ้
เต้าหู้ยอมแล้วแม่ เต้าหู้ยอมแล้ว
น้องไหวไหมให้พี่พาไปโรงพยาบาลไหม
ไอ้กระจอกไอ้ขี้แพ้
ขอโทษ เต้าหู้ยอมแล้ว
น้อง
มึงไม่น่าเกิดมาเลย
น้องเต้าหู้เป็นอะไร
พี่จะมายุ่งกับผมทำไม รำคาญเว้ย
น้องน้องเต้าหู้จะไปไหนน้อง น้อง ทำไมมีแต่ภาพน่ากลัวจัง เธอเป็นอะไรกันแน่นะน้องเต้าหู้ โรค PTSD โรคอะไรวะ คิดอะไรวะ
ความรุนแรงในครอบครัวส่งผลให้เกิดโรคต่างๆได้ เช่น โรคซึมเศร้า โรคแพนิค โรคไบโพลาร์ โรควิตกกังวล รวมถึงโรค PTSD โรค PTSD คือสภาวะป่วยทางจิตใจ เมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจอย่างร้ายแรง ส่งผลให้เกิดความเครียดเป็นอย่างมาก โดยผู้ป่วยอาจพบเจอกับเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ การก่อจลาจลและการทำสงคราม การฆาตกรรม การปล้นจี้ การข่มขืน อีกทั้งยังรวมถึงการที่ผู้ป่วยพบเจอความรุนแรงภายในครอบครัว ลักษณะอาการสำคัญ 1. เห็นภาพเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้น นั้นตามมาหลอกหลอนอยู่บ่อยๆ หรือฝันเห็นบ่อยครั้ง 2. อาการแฟลชแบ็ก คือการตื่นตัวที่ผู้ป่วยไม่สามารถคุมอารมณ์ได้ เกิดอารมณ์หงุดหงิด โมโหง่าย เครียดได้กับสิ่งต่างๆรอบตัว 3. ผู้ป่วยพยายามหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่จะส่งผลทำให้กระทบกระเทือนต่อจิตใจ เช่น ภาพข่าวเหตุการณ์ การพูดถึงจากบุคคลอื่น 4. ผู้ป่วยมีอารมณ์ในเชิงลบ รู้สึกว่าตัวเองหม่นหมอง ไม่มีความสุข อาจพึ่งสารเสพติดเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น และอาจคิดสั้นฆ่าตัวตายได้ แนวทางการรักษา 1. ยอมรับตัวเอง ไม่ต้องกลัวการรักษา หรือคิดว่าตัวเองเป็นโรคจิตเวชร้ายแรง ไม่ว่าใครที่เคยเจอเหตุการณ์ร้ายๆ ก็ต้องเครียดด้วยกันทั้งนั้น 2. การรักษาด้วยการบำบัด ให้ผู้ป่วยเผชิญกับสิ่งที่หวาดกลัว เพื่อหาทางควบคุมอาการด้วยตนเอง รวมถึงการผ่อนคลายความเครียดด้วยการนั่งสมาธิ การฝึกลมหายใจ เป็นต้น 3. การรักษาด้วยยา โดยผู้ป่วยจะรักษาโดยการใช้ยาตามที่จิตแพทย์เป็นผู้สั่งยาให้ สามารถขอคำปรึกษาจากหน่วยงานภาครัฐ สายด่วนสุขภาพจิต เบอร์ 1323 นักศึกษามหาวิทยาลัย mahidol สามารถขอคำปรึกษาได้ทางเพจ Facebook MU Friend หรือโทรไปที่เบอร์ 0888747385
เต้าหู้พี่จะช่วยเราเอง อืมพี่เห็นลืมไว้ที่สวนอะเลยเอามาคืน อืมเอาไปลองอ่านดู
นี่พี่หาว่าผมเป็นบ้างั้นเหรอ
การที่เราโทรไปปรึกษาสุขภาพจิตมันไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นบ้านะ ให้มองว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เขาทำกันดิ
พี่ไม่มีวันเข้าใจผมหรอกว่าไอ้การโดนพ่อแม่ดุด่าว่าตีอยู่ทุกวันเนี่ยมันรู้สึกแย่ แย่มากเลย
ใช่ พี่รู้ว่าเรารู้สึกแย่ แต่แค่พี่อยากจะให้เราลองโทรไปหาหน่วยงานที่พี่ให้เราไปดูนะ พี่รู้ว่าเราก็ไม่อยากเป็นคนที่ขี้โมโห อารมณ์ร้อนเหมือนพ่อกับแม่ของเรา หรือต้องมาเห็นภาพหลอนต่างๆ นานา พี่แค่อยากบอกกับเราว่าเราอาจจะขอพรให้มีพ่อกับแม่ใหม่ไม่ได้นะ แต่เราเลือกที่จะไม่เป็นเหมือนพ่อกับแม่เราได้ สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเว้ย ว่าอยากจะหายเป็นปกติ หรือว่าจะเป็นแบบนี้อยู่ต่อไป เป็นห่วงนะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว MUAM ที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเกิดของเม็ดข้าวเองนะคะเม็ดข้าวจะอวยพรวันเกิดให้ตัวเองมันก็จะดูเอาดูเชยมากเลยค่ะ เม็ดข้าวเลยอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆชาว MUAM นะคะ มาอวยพรวันเกิดให้เม็ดข้าวค่ะ อยากรู้ก็ไปชมกันเลย
ค่ะเฟย่าก็ขอให้พี่เม็ดข้าวสวยค่ะแต่ถึงขอให้พี่เม็ดข้าวสวยยังไงพี่เม็ดข้าวก็คงสวยสู้เฟย่าไม่ได้เพราะเฟย่าเกิดมาพร้อมกับคำว่าเพียบพร้อมแล้วก็สวยครบเครื่องในทุกๆด้านค่ะขอบคุณค่ะ
HBD ค่ะเพื่อนข้าว ดีใจด้วยนะคะที่ยังมีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้ขอให้เพื่อนข้าวเป็นเพื่อนรักของเพื่อนนุ่นตลอดทุกภพทุกชาติไปนะคะ
เช่นกันค่ะเพื่อนนุ่นรักนะคะ
มั่ว
มัว
มั่ว
มัว ปอบ อุ๊ยนั่นน้องเต้าหู้นี่ เราไปสัมภาษณ์น้องเขาดีไหม
เดี๋ยวน้องเขาก็ว่าแกอีกไม่เอาหรอกไปดีกว่า
วันนี้พี่ไม่มาสัมภาษณ์ผมเหรอ ผมไม่กัดพี่หรอก
เอาไงดีอะ
ไปก็ได้มั้งน้องเขา บอกเองอยู่ว่าจะไม่กัด
โอเคปะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องเต้าหู้นะคะ น้องเต้าหู้ค่ะ วันนี้วันเกิดพี่ค่ะ น้องอยากจะขอพรอะไรให้พี่ไหมคะ
ก็คงต้องขอขอบคุณพี่ที่ช่วยให้คำแนะนำผม ช่วยทำให้ผมกลับมาสดใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็ คอยเป็นห่วงเป็นใยผมครับ
นี่พี่ให้เรามาอวยพรพี่ไม่ใช่ให้มาขอบคุณพี่นะ
งั้น ผมขอจีบพี่แทนได้ไหมล่ะครับ
อุ๊ยไปดีกว่า บ้าน้องเต้าหู้พูดอะไรแบบนี้เนี่ยพี่ก็เขินเป็นนะ อะไรหรอ
อ่ะ
ขอบคุณนะ
ครับว่าแต่พี่ชื่อว่าอะไรนะครับ
น้อง
ล้อเล่นครับพี่เม็ดข้าว